สวัสดีครับ ก็วันนี้พบกับ Tal Indy นะครับ วันนี้จะมารีวิว กล้อง KitKat นะครับ วิธีการใช้งานก็คงจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆ แล้วก็เราไปดูรูปกันว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงดีกว่า ครับ ตอนนี้แดดถ่ายแบบแดดจ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารูปเป็นยังไงอ่ะ มา ก็ที่ถ่ายเราก็จะหมุน นะครับ แล้วก็ กดได้เลยแค่นั้น ก็ได้เห็นกันไปแล้วในรูปแต่ละแบบนะครับ ถ่ายตั้งแต่ มีแสงแดดเยอะ ถ่ายใต้น้ำ แล้วก็ถ่ายในที่มืดก็คือไปคาเฟ่ทดลองดูว่ามันจะ มองเห็นไหมแสงเป็นยังไงอ่ะก็ตามรูปที่เห็นใครชอบแบบไหนก็ไปถ่ายกันได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ